สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะที่เต็นท์ 1112 ออโต้รถมือสองสภาพดีนะคะ ราคาถูกต้องที่นี่เลยค่ะ วันนี้เรามีรถมาแนะนำนะคะ ก็คือรถแฮชแบ็กนะคะ 5 ประตูนะคะ เป็นรถพระเอกสุดหล่อของเราเลยนะคะกำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ในรูปโฉมของสีดำดุเข้มนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ให้อารมณ์ความสปอร์ตจัดจ้านแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้แนะนำนะคะ พี่หมูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้นะคะเราจะมารีวิวแฮชแบ็กนะคะ 5 ประตูเป็นรุ่นอะไรคะพี่
ครับเราก็จะมารีวิวรถคันนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นตัว Honda Civic FK 1.5 Turbo 5 ประตูนะครับ
ค่ะ สีดำสวยดุเข้มมากเลย
สีดำสวย
ใช่
ด้านหน้าโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูแล้วเหมือนมีสเกิร์ตรอบคัน
ค่ะ
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม Daylight นะครับตัวนี้
ค่ะ
เราจะมาดู ห้องเครื่องก่อนอันดับแรกว่าห้องเครื่องเป็นยังไงลักษณะเครื่องเป็นยังไงนะครับผม
ค่ะ อันนี้เครื่องยังไงคะพี่มันมีแบบมีรอยอะไร
Civic ตัวนี้นะครับ
อืม
จะเป็นเครื่องตัว 1.5 เทอร์โบ
อืมค่ะ
ซึ่งจะแตกต่างจากตัว 1.8 ที่อยู่ในรุ่น ตัว F เรียก FC แต่ตัวนี้เขาเรียกว่า FK 5 ประตู
อ๋อ
นะครับผม
ค่ะ
เราให้ดูว่ารถคันนี้ที่เราเอามาโชว์เนี่ยรถเดิมนะครับ
ค่ะ
น็อตทุกอย่างทุกตัวไม่มีการขัน
ค่ะพี่ดูไม่มีรอยเลยเนาะแบบว่าใหม่กริบเลยแบบว่า
ใช่ ใช่ครับ แผงปิด
ยอด
ตามพวกหมุดตามพวกนี้ครับผมมันจะไม่มีรอยงัดรอยอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ ภายในสวยมากค่ะเรียบร้อยครบถ้วนสมบูรณ์เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูรอบๆคันกันนะครับรอบๆคัน
ค่ะ
รอบๆคันก็ล้อแม็กขอบ17นะครับไฟเลี้ยวตัวนี้โอเค
อันนี้มันเป็นลายล้อมันมาเลยใช่ไหมคะพี่อืมสวยดีนะ
ใช่ครับตัวนี้มันเป็นลายของรุ่นนี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
สีคันนี้ ไม่เคยทำมาเลยนะครับสีเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ไม่มีการเก็บไม่มีการอะไรก็คือเดิมๆหมด
ค่ะ
เส้นสายตาม ขอบต่างๆก็คือ โค้งมน ตามรูปรถหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ด้านหลัง
ดูด้านหลัง
ตัวนี้เป็นแบบ5ประตูรหัสของเขาคือ VTEC Turbo นะครับ
ค่ะ ไฟท้ายนี่เป็นแบบ LED ไหมคะพี่
ไฟท้ายยังไม่ LED ครับยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ยังไม่ LED
ค่ะอันนี้ก็
ก็จะเป็นตัว5ประตู ก็สามารถเก็บของได้กว้างขวาง
ด้านหลังตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยเส้นสายดีไซน์
ใช่ก็จะเป็นดีไซน์ของตัวรถมาแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นรุ่นของเขาเลย
ภายในกว้างขวางมากเลยค่ะป่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรา
ด้านหลังสามารถวางของวางถุงก๊อฟได้เลยครับสบายมาก
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะคะก่อนที่เราจะ test drive กันนะคะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับผม
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันนะครับผม
ค่ะ
เริ่มจากพวงมาลัยนะครับเป็นหนังแท้ multifunction สองข้าง ฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับ พร้อมกับ เกียร์ Paddle Shift ที่พวงมาลัย นะครับจอแสดงผลแบบ LED นะครับ ระบบแอร์ เป็นแอร์แบบออโต้ นะครับ หรือ sync ได้ ก็คือ อุณหภูมิปรับเท่ากันทั้งสองข้าง ปุ่มกด Economy เพื่อประหยัดน้ำมัน เบรกไฟฟ้านะครับผม รูปลักษณ์ภายในนะครับ โฉบเฉี่ยว ดูเป็นรถสปอร์ตได้เลยนะครับประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ สามารถเปิดได้อย่างนี้นะครับผม
เปิดเป็นแบบ มันเหมือนมีสองชั้นนะคะแล้วก็มีที่
เป็น 2ชั้นได้เลย
เป็นที่วางแก้วถอดออกได้
เป็นที่วางแก้วได้ครับแบบนี้ใช่
ดีจัง
นะครับ แล้วก็ปิ
ข้างในกว้างมาก
ดปุ๊บเราก็สามารถเลื่อน มันเป็นที่เท้าแขนได้ประมาณนี้ครับ
ค่ะเบาะก็นั่งนุ่มสบายนะคะเป็นเบาะหนัง
เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับให้ความสะดวกสบาย
ค่ะ
ทรงแบบว่า กระชับ น้องๆรถแข่งได้เลยครับตัวนี้
ค่ะภายในก็กว้างขวางแบบ
ภายในกว้างขวางหรูหรานั่งสบายใช่ครับผม
ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยใช่ค่ะ
วัยรุ่นขับได้ผู้ใหญ่ก็ขับได้ครับตัวนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพบกับน้องเมย์ด้านหลังเลยครับผม
ค่ะเบาะด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะแล้วก็แบบ มันนั่งสบายอ่ะนิ่มมากค่ะแล้ว ตรงเบาะค่ะมันจะเฉียงเอนลงอ่ะให้มันแบบพอดีกับลำตัวเราอ่ะนั่งมันก็จะสบายมากเลยนะคะเดี๋ยวแล้วก็ ตรงนี้แล้วไอ้ตรงเนี้ยค่ะมันคืออะไรคะพี่
ตัวนี้คือตัวปรับเบาะนะครับว่าพับลงมาได้
อ๋อ
ทั้งสองด้านเลย
อ๋อนี่นะคะ
จากตรงนู้นนะครับพับแล้วก็
อันนี้เขาเรียกว่าเบาะยังไงคะพี่
พับนอนลงมาได้ ปรับเบาะแบบ 60-40 นะครับสามารถ
อ๋อ ค่ะ
เรียบได้ บรรทุกของเพิ่มได้นะครับตัวนี้
อืม ค่ะ
สามารถใช้กับ คาร์ซีทที่เป็น ISOFIX ได้นะครับเสียบตรงนี้ได้เลย มันจะเป็น
ได้กี่เบาะคะได้สองเบาะ
ได้ทั้งสองข้างเลยครับผมมันมีสองจุดตรงนี้อยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ประมาณนี้ ตัวนี้ตัวปิด
ตรงนี้ก็มีสายรัดเข็มขัด
เบลด้านหลังนะครับผม
ให้นะคะให้เป็นคู่เลย
ก็ กว้างขวางนั่งสบาย
ค่ะนั่งสบายค่ะชอบมากเลยค่ะนอนได้เลยค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป test drive กันต่อนะคะไปกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ด้านในรถกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบสมรรถนะการขับขี่ของคันนี้กันเลยค่ะไป test drive กันเลย
โอเคครับเราจะมาลองขับ เจ้า 1.5 Turbo FK ดู ภายในก็สวยโฉบเฉี่ยว เบาะหนัง
ค่ะ เบาะนั่งแบบสบายมากเลยค่ะนิ่มแบบนิ่มมาก
เบาะนั่งสบายแบบ bucket seat พวงมาลัยหนังแท้นะครับ
ๆข้างหลังก็แบบกว้างขวางเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองเหยียบดูว่าหลังจะติดเบาะไหม
<laughs> ติดค่ะ ติดเลยค่ะโอ้โหแบบว่าแน่น
อัตราเร่งดีมากครับ
หนึบ
1.5 เทอร์โบคันนี้ ไม่ผิดหวังจริงๆ
ค่ะเห็นเขาบอกข้อดีของคันนี้เขาออกมาแบบว่าแป้นเบรกอะ สไตล์แบบว่าแน่นนุ่มแล้วก็แปรผันตามการเบรกของผู้ขับขี่ใช่ไหมคะพี่อืม
ใช่ครับมันเป็น สไตล์กึ่งสปอร์ตนะครับ
อืม
ตัวนี้ ให้อารมณ์เหมือนเราขับรถสปอร์ตอยู่ นะครับ ช่วงล่างก็ เกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะครับการเข้าโค้งก็ให้อารมณ์ที่
อืม
เกาะดีนะครับ ข้างหลังอาจจะโยนนิดนึงนะครับเพราะรถมันแรง
ค่ะ <laughs> แต่ว่ามันไม่เหวี่ยงนะเวลาเลี้ยวโค้งค่ะแบบแน่นเลยแบบเกาะแน่นเลยใช่ค่ะ
ช่วงล่างหนึบ ช่วงล่างหนึบครับรุ่นนี้
มันไม่เหวี่ยงเลย
ใช้ได้เลย ใครที่หารุ่นนี้อยู่ผมว่าตอบโจทย์ แต่การขับขี่นะครับ ถือว่า ผ่าน เครื่องช่วงล่างโอเค อัตราเร่ง ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ
ค่ะ
แนะนำเลยคันนี้
ใช่ ค่ะ
Honda Civic 1.5 FK
ค่ะดึงใช่ดึงดูดทุกอารมณ์แห่งความสปอร์ตนะคะ
Turbo
ค่ะเราก็ได้รีวิวรถ Honda Civic FK ไปแล้วนะคะ รถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องราคานะคะ แล้วก็รายละเอียดรถกันเลยค่ะพี่หมูค่ะ
โอเคครับผม รถคันนี้นะครับเราตั้งไว้ที่ 838,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดี สามารถออกรถ ฟรีได้เลยนะครับออกรถ0 บาทได้เลย หรือลูกค้าที่ไม่มีเครดิตก็ดาวเริ่มต้นที่ 10% เท่านั้น ผ่อนต่อเดือนตกอยู่ประมาณ 15,000 บาทนะครับ84 งวด
ติดต่อได้ตามช่องทางไหนบ้างคะ เบอร์พี่หมูเบอร์อะไรคะ
สามารถติดต่อได้ทางช่องทางด้านล่างหรือ
ค่ะ
โทรหาผมโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0634561445
ค่ะ
หมูครับผม
ค่ะเดี๋ยวขอย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะคะ
ย้ำเบอร์โทรอีกรอบนะครับ 0634561445 หมูครับ
ค่ะถ้าลูกค้านะคะสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะโทรหาพี่หมูได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ทางเรานะคะเรามีบริการนำรถไปให้ดูถึงบ้านนะคะพร้อมจัดไฟแนนซ์ค่ะ
ครับผมตัวนี้นะครับออกรถไปเรามีโปรโมชั่นของแถมก็คือ1บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ ขัดเคลือบสีก่อนออกรถ ถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองนะครับให้ลูกค้าออกไปใช้โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรต่อเลยนะครับผมเรามีบริการตรงนี้อยู่ครับ
นี่ก็สำหรับของแถมครบครันขนาดนี้นะคะอย่าลืมมาที่เต็นท์ 11 12 ออโต้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนก็ไปกันแล้วนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ